ครับสวัสดีครับน้องอันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับพอดีวันนี้เอารถมาตรวจสภาพนะแล้วก็ถามน้องนิดนึงอันนี้เป็นความรู้กับเพื่อนๆเนาะพอดีพี่ทำ channel Big Bike อยู่
ค่ะ
ปกติรถทุกปีนี้เราต้องต่ออะไรบ้างครับ
รถทุกปีที่จะต้องต่อคือหนึ่งตรวจสภาพรถนะคะ แล้วก็ต่อพรบควบคู่กับภาษี
อ๋อพรบกับภาษี
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราไม่ถึงปีแล้วเราต้องมาตรวจรถไหม
ไม่ค่ะ ก็คือโดยปกติเนี่ยรถยนต์จะต้อง7 ปีขึ้นไปถึงจะเอามาตรวจสภาพรถ
อ๋อถ้าเกิน7 ปี
ใช่ค่ะ มอไซค์ก็5 ปีขึ้นไป
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดใช้มอเตอร์ไซค์เกิน5 ปีแล้วเนี่ยต้องเอามาตรวจทุกปีไม่ว่าจะภาษีจะยังขาดไม่ขาด
ค่ะ ถูกต้องค่ะต้องเอามา
อ๋อต้องโดนหมดเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะใช่
แสดงว่าถ้าคันไหนไม่ถึง5 ปีก็ไม่ต้องตรวจสภาพรถ
โดยปกติเนี่ยถ้าไม่เกินปีก็ไม่ต้องตรวจแต่ทีเนี้ยว่าถ้าเป็นรถใหม่แต่ขาดเกินปีจะต้องเข้ามาตรวจสภาพ
รถใหม่นี่นับเป็นกี่ปีนะครับ
ก็คือไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามค่ะอย่างเช่นออกมาปีหนึ่งออกมา2 ปีแต่ขาดต่อไป1 ปีคือขาดต่อตั้งแต่1 ปีขึ้นไปลูกค้าจะต้องเอารถเข้ามาตรวจสภาพทุกปี
อ๋อ แล้วปกติเราตรวจที่ขนส่งใช่ไหมครับ
ปกติรถจะต้องตรวจที่ขนส่งก็ได้หรือจะตรวจสภาพที่สถานตรวจสภาพเอกชนก็ได้
อ๋อ อ๋อเอกชนนี่คิดเท่าไหร่นะครับ
เอกชนอยู่ตอนนี้ถ้าค่าตรวจมอเตอร์ไซค์60
อย่างของตอนเนี้ย
บาทค่ะรถยนต์200
อ๋อ
บาท
200 บาทอ๋อแล้วก็มีไอ้แล้วไอ้พรบภาษีเนี่ยพี่ว่าหลายๆคนแม่งขับมอไซค์มันต้องงงอ่ะคือ
ใช่ ค่ะ
ภาษีกับพรบเนี่ยมันต้องต่อคู่กันไหม
ถูกต้องค่ะการต่อภาษีจะต้องต่อควบคู่กับพรบไปด้วยมันจะเป็นพรบภาคบังคับหรือประกันภัยภาคบังคับตัวนี้ค่ะ
อ๋อ คือถ้าต่อภาษีไม่ต่อพรบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะใช่
อ๋ออันนี้ขนส่งเขาบังคับเลย
ถูกต้องค่ะเป็นประกันภัยภาคบังคับ
ปก อ๋อแล้วอย่าง
กฎหมายกำหนด
ประกันเนี่ยมันคิดเงินยังไงครับแบบตามซีซีหรือยังไงนะถ้าเป็นมอไซค์อ่ะ
ตัวพรบนะคะจะคิดตามซีซีโดยจะแบ่งแยกก็คือ125เนี่ยค่ะ125ซีซีที่ไม่เกินนะคะพรบจะอยู่350บาทสำหรับที่นี่นะคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่125ซีซีขึ้นไปแต่ไม่เกิน150ซีซีพรบจะอยู่ที่450บาทแต่เมื่อไหร่ที่รถ
อืม
เกิน150ซีซีขึ้นไปพรบจะอยู่670บาท
fix เลยไม่ว่าจะ1,000ซีซี 900 600กว่าบาท
ใช่ค่ะ ใช่ คือใช่ค่ะจะอยู่เท่านี้
อ๋ออันนี้คือพรบเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วประกันนะ
ภาษีก็สำหรับรถมอไซค์จะปีละ100ค่ะไม่ว่าจะกี่ซีซีก็ตามภาษีเท่ากันเลยใช่
โอ้โคตรถูกเลยนะ อันนี้ต่อภาษีเสร็จเนี่ยถ้าเราไม่ต่อพรบจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ต่อภาษีเสร็จไม่ต่อพรบถ้าภาษีต่อเสร็จแล้วพรบขาดอย่างเช่นการต่อไม่ตรงอย่างเงี้ยค่ะพรบก็จะโดน ตำรวจ
ข้อหานี้โดนจับเท่าไหร่นะ
ข้อหา ค่าปรับน่าจะอยู่ประมาณ1,000 บาทค่ะโดยประมาณนะคะ
อ๋อพรบไม่มี 1,000แล้วภาษีล่ะครับ
ใช่ ภาษีน่าจะปรับอยู่ที่500ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเราทำพรบไม่ทำภาษีได้ไหม
โดยประมาณนะคะ ทำพรบไม่ทำภาษีได้ไหมได้เหมือนกันค่ะแต่ต้องเสียย้อนหลังนะสำหรับค่าภาษีอย่างถ้าพี
อ๋ออย่าง อืม่
ซื้อพรบตอนนี้แต่พี่ไม่ได้เสียภาษีพี่ก็จะไปโดน เรื่องค่าภาษีที่จะโดนตำรวจนะคะแต่ว่าพรบเนี่ยก็ยังคือยังมีติดรถคุ้มครองเอาไว้อยู่ได้เหมือนกัน
อ๋อ แล้วอย่างพรบนี่มันมีไปเพื่ออะไรนะอันนี้ถาม
เอาไว้ประกันตัวประกันอุบัติเหตุนะคะตัวนี้มันก็จะเป็นพวกค่าเบิกค่ารักษาพยาบาล ค่ะส่วนแรกก็คือ30,000 บาทโดยที่ไม่ต้องดูว่าผิดหรือถูก
อืม
ไว้เบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
แล้ว แล้วถ้าไม่มีคู่กรณีนี่ได้ไหมรถล้มเองอย่างเงี้ย
ได้เหมือนกันค่ะก็มีคุ้มครองเหมือนกันค่ะคือมันเป็นประกันอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับคนเลย
เอ้าพรบก็คุ้มครอง คือเขารักษา30,000
ใช่ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะส่วนแรกเลย
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยจริงๆรู้แต่มันอ่ะ
ค่ะ รายละเอียดก็จะมียิบย่อยออกไปเยอะค่ะตัวนี้พรบ
อืมจริงๆค่าทำพรบไม่กี่บาทแต่ค่ารักษาคุ้มมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออไปต่ออย่างนี้ก็ดีเนาะ
ค่ะ
แล้ว อย่าง เรามาตรวจเนี่ยเขาตรวจอะไรกันบ้างอะครับ
ตรวจก็สำหรับรถมอไซค์นะคะก็จะมีวัดค่าก๊าซ เสียงนะคะแล้วก็ไฟโคมไฟพวกไฟนะคะเบรกอะไรเงี้ยค่ะไฟใช่ไฟ
กระจก รถที่มาต้องมีอุปกรณ์ครบเนาะ
ระบบไฟ ใช่ค่ะใช่ต้องสภาพครบถ้วนสมบูรณ์
อ๋อ แล้วถ้าไม่มีทะเบียนมาตรวจอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะลูกค้าจะต้องมีทะเบียนใช่เพราะว่าการตรวจสภาพรถเราจะต้องถ่ายรูปรถด้วยใช่ค่ะแล้วก็ตรวจสภาพของรถด้วย
อ๋อ อื ม ปกติพรบกับภาษีนี่มันจะต่อพร้อมๆกันถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วอย่างสมมุติรถพี่แบบ ปล่อยจอดทิ้งไว้ไม่ขับเลยแล้วทิ้งไว้ประมาณสมมติ4 ปีอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเกิน 3ปีนะคะจะโดนขนส่งระงับโดยอัตโนมัติเลยทะเบียนตัวนี้ก็คือจะใช้ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อคือทะเบียนเลขสวยเลขอะไรนี่เกิน3
พี่ก็จะต้องจดใหม่ใช่
ปีนี่เรียบร้อยเลยใช่ปะ
ถูกต้องค่ะใช่
<laughs> ก็แล้วแสดงว่าถ้าสมมติเกิน3
ค่ะ
ปีปุ๊บจดใหม่นี่มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะไหม
ก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึงค่ะสำหรับค่าจดใหม่ก็แล้วแต่ว่าขนส่งไหนเขาคิดยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อแต่ก็ต้องมาตรวจสภาพรถเหมือนเดิมแล้วก็ไปทำพอตรวจสภาพรถเสร็จก็ไปทำพัดต่อภาษีต่อพรบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วสมมติถ้าพี่ขาดไม่เกิน3 ปีอะ
ขาดไม่เกิน 3 ปีค่ะก็จะเสียภาษีย้อนหลังพร้อมค่าปรับใช่ค่ะรวมถึงปีที่จะต่อด้วยถ้าควบอยู่ในระยะเวลานะคะ
ขาด 2 ปี 2 ปีเลย อ๋อ อืม
ใช่
ภาษีมันจะเสียปีละ100แต่ค่าปรับเนี่ยจะคิดแค่เดือนละบาท
โอ้เดือนละบาทเองโอ้โห
สำหรับใช่ค่ะสำหรับรถมอไซค์นะคะ
โคตรโคตรถูกเลยแล้วอย่างพี่ถามนิดนึงว่าถ้าเราขับมอไซค์เนี่ย
ค่ะ
เราต้องพกพรบไหม
ต้องพกค่ะตัวนี้จะต้องติดรถอยู่ตลอดเวลาเลย
อ่ะแล้วถ้าเราไม่เอาติดรถแล้วรถล้มอย่างเงี้ยทำไงอะครับ
ก็ต้องหาเอกสาร <laughs> ใช
กลับไปเอาได้ใช่ไหม่
ค่ะ
อ๋อกลับไปเอายังได้
ได้เหมือนกันแต่แค่ว่าตัวเนี้ยถ้าพกไว้ติดไว้มันจะดีสำหรับการที่แบบว่าเราเดินรถอยู่ ทั้งเล่มทะเบียนเล่มทะเบียนตัวเนี้ยถ้าจะไม่พกก็ใช้เป็นสำเนารายการจดทะเบียนได้ใช่ค่ะระบุไว้ว่ามันเป็นรถของทะเบียนคันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสำเนาได้ อ่าไม่ใช่รถเถื่อนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าพรบมีป้ายภาษีแต่ไม่มีพรบตำรวจจับได้ไหมครับอันนี้รู้ปะ
ถ้าไม่มีป้าย
ไม่ได้พกพรบไปอะแต่มีป้ายภาษี
ก็โดนเหมือนกันนะคะใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วพรบเนี่ยมันเป็นภาคบังคับกฎหมายกำหนดอยู่แล้วว่าจะต้องมี
เขาโดนเหมือนกันเหรอ อ๋อ แต่แล้วอย่างเวลาเรารถเกิดอุบัติเหตุอะ เราต้องยื่นเอกสารยังไงนะพี่สงสัยอันนี้มากเลยอย่างเวลาพี่เคยเจอรถชนอย่างเงี้ย
ก็ ค่ะ
คือต้องเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนหรือเอาพรบไปแจ้งความก่อนอะไรพอรู้ไหม
ค่ะ เข้าโรงพยาบาลถ้าคนเจ็บเกิดหนักก็เข้าโรงพยาบาลก่อนใช่ค่ะ
เจ็บมากอ่ะก็เข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยไปแจ้งความ
ใช่เรามาระบุทีหลังได้ก็คือบอกวันที่เกิดเหตุระบุเวลาของการเกิดเหตุให้ตำรวจได้
อ๋อ ครับแล้ว อย่างพอเข้าโรงพยาบาลเสร็จเนี่ยไอ้ค่ารักษาเนี่ยเราต้องจ่ายไปก่อนไหม
ค่ะ ตัวนี้เหรอคะเราจ่ายก่อนก็ได้หรือจะ
รู้ปะ จะเบิก
เอาไปเบิกทางโรงพยาบาลเลยก็ได้ถ้ามาเราได้บิลก่อน
อ๋อถ้าได้บิลก็เอาใบพรบให้โรงพยาบาลแต่ต้องเอาใบแจ้งความด้วยไหม
อ่า ไปเบิกได้ ใช่ค่ะ ใบแจ้งความนี้ก็คือต้องเอาส่งให้กับบริษัทกลาง
อ๋อส่งให้บริษัท
ด้วยให้ดูด้วย
กลางพรบ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะไปเบิกเงินค่ารักษา
อ๋อ อ๋อพี่เข้าใจละรถชนมาจะงงๆกันหมดอะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรก่อนบ้างใช่หนูก็เรียบเรียงก่อนนะ
<laughs> ไม่รู้ต้องทำอะไรแล้ว เวลาเที่ยว อ่ะเมื่อกี้น้องมีอะไรจะเสริมนะครับว่าไอ้พรบเนี่ย
ค่ะก็คือตัวพรบนะคะถ้าภาษีลูกค้าขาดอย่างเช่นวันนี้วันที่6นะคะถ้าขาดไปแล้วมันจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้อย่างสมมุติว่าวันนี้ภาษีขาดวันที่10นะคะ ภาษีขาดวันที่6แต่พี่มาต่อวันที่10พรบตัวนี้จะไม่สามารถย้อนกลับไปวันที่6ได้ก็คือจะต้องเริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันนั้นเลย
อ๋อพูดง่ายคือมาต่อพรบวันไหนก็เริ่มวันนั้น
ใช่ ใช่ค่ะอย่างนี้นะคะ
อ๋อคือเรามาต่อพรบวันไหนนับไปอีกปีหน้าเป็นวันนี้ถูกปะ
ใช่ค่ะจะคุ้มครองหนึ่งรอบปี
ทั้งภาษีด้วยไหม ภาษีด้วยหรือเปล่า
ภาษีไม่ค่ะรายการจดทะเบียนภาษีเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นอกจากว่าขาดเกิน3ปีแล้วมาจดใหม่ รายการเสียภาษีคือถ้าพี่ขาดภาษีมัน2ปี1ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยภาษีก็จะเสียวันที่วันเดิมจดทะเบียนวันไหนจะเป็นวันที่วันเดิมต่อ
อ๋อ
ให้มาเสียภาษีหลังจากวันที่เราขาดไปแล้วหรืออะไรภาษีก็จะอยู่วันที่วันเดิม3 เดือนที่ระบุได้
แล้วพรบล่วงหน้าได้ไหม
ได้เหมือนกันค่ะล่วงหน้าได้3 เดือน
แล้วคิดเงินมันจะคิดวันยังไงครับถ้าล่วงหน้า
ก็โดยปกติมันจะมีระบบข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วอยู่ในระบบก็จะคือจะต้องต่อวันที่วันเดิมอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเข้าใจแล้วสมมติว่าพรบพี่หมดวันที่10พี่มาต่อ10กุมภาเนาะพี่มาต่อมกรามันก็จะนับตั้งแต่10 กุมภาถัดไปเหมือนกัน
ค่ะ วันที่ 10 กุมภาเหมือนเดิมค่ะก็คือจะอยู่ในฐานข้อมูลเดิม
อืม สามสามเดือนล่วงหน้าเหมือนกันปะ
3 เดือนล่วงหน้าเหมือนได้เหมือนกันค่ะตัวพรบตัวนี้คือถ้าอย่างสมมติพี่ขาดต่อมาแล้ว
อ๋อ
ตัวพรบพี่ไม่คุ้มครองถึงวันที่20จะซื้อต่อเพิ่มก็ได้ให้ตรงภาษีก็ได้ปรับให้ตรงภาษีอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนกัน
ซื้อล่วงหน้าได้ไหมแบบซื้อทีเดียว2 ปีเลย
ถ้าเป็นเซเว่นน่าจะทำได้นะคะ
เฮ้ยจริงดิ <laughs> ทำได้ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่าที่ลูกค้าไปทำมาเซเว่นน่าจะกดให้ถึงปี65เลย
อันนี้คือพรบ
ใช่ค่ะพรบ
แล้วภาษีนี่ต่อล่วงหน้าได้ไหม
ภาษีต่อล่วงหน้าได้3 เดือนค่ะตรวจต่อ
เพราะไม่ใช่หมายถึงว่าต่อแบบจ่ายเงินภาษีล่วงหน้าของอีก2 ปีข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยได้ไหมปี2 ปี3 ปีจ่ายล่วงหน้าไปเลยอ่ะ
โดยปกติแล้วจะชำระเป็นปีต่อปีซะส่วนใหญ่ค่ะใช่
อ๋อแต่พรบล่วงหน้าได้
ใช่ค่ะพรบก็ซื้อได้เพิ่มได้
อ๋อเข้าใจละ โอเควันนี้เคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับขอบคุณน้องมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรนะยังไม่ถาม
ชื่อเนมค่ะ
เนมเนาะโอเคครับ
ค่ะอยู่ตลอเมืองเอกค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ